เอาเลย
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระอริยสงฆ์เจ้า พระเจ้าใหญ่ห้าพระองค์ องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ ณ วิหารพระเจ้าใหญ่ห้าพระองค์แห่งนี้ ขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะจากวิหารพระเจ้าใหญ่ห้าพระองค์ วัดหนองเป็ด ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ได้มาพบกับท่านทั้งหลายอีกเช่นเคย วันนี้ จะได้น้อมนำธรรมะในหัวข้อเรื่องกรรม มาพูดมาบรรยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังตามสมควรแก่เวลา คำว่ากรรมนั้นเป็นคำกลางๆ ในทางพุทธศาสนาหมายถึงการกระทำ การกระทำ ถ้าทำดีเรียกว่ากุศลกรรม หรือบุญญกรรม ถ้าทำไม่ดีทำชั่วเรียกว่าบาปกรรมหรืออกุศลกรรม การที่จะเกิดการกระทำขึ้นได้นี้ท่านว่าเกิดได้สามทางคือ หนึ่ง ทางกายเรียกว่ากายกรรม เช่นฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ ดื่มสุราเมรัยเป็นต้น ประพฤติวจีกรรม คือกรรมที่เกิดทางวาจา เช่นพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อเป็นต้น พูดยุแหย่ส่อเสียดเป็นต้น มโนกรรม คือกรรมที่เกิดทางใจ คือทางคิด คิดไม่ดี คิดไปในเรื่องไม่ดีเป็นต้น เรียกว่า มโนกรรม ในทางพุทธศาสนาของเราถือเรื่องกรรมคือการกระทำเป็นหลัก เมื่อกระทำไปแล้วไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดี สิ่งนั้นจะมีผลติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่งทุกภพทุกชาติ ยังมีคำกล่าวเป็นคำกลอนภาษาอีสานบ้านเราว่า บุญบาปนี่เป็นคู่คือเงา เงานั้นไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น คันเฮาพามันเล่น พามันเต้นแล่น พามันแอะแอ่นฟ้อน เงานั้นก็นั่ง ก็แอ่นนำ คันเฮานั่งยองยอ เงาก็นั่งลงตาม ยามเฮาหันหลังลงนอนก็อ่อนลงนอนด้วย คันเฮาตนลงห้วยภูเขาหลายลัน คันเฮาขึ้นต้นไม้ผาล้านด่านเขา เงาก็ติดตามเกี่ยว เกาะเกี่ยวพันธนัง บ่ได้มียามเหินห่างไกลกันได้ อันนี้ฉันใดแท้ ทั้งสองบุญบาปมันหากติดต่อก้นตามส้นผู้ทำนั่นแล้ว อันนี้คือเป็นคำกลอนภาคอีสาน ก็หมายความว่าบุญกรรม ทั้งกรรมดีกรรมไม่ดี ถ้าเราทำแล้วมันจะติดตามเราไปเหมือนเงาตามตัว เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นจากผลกรรมที่จะติดตามเราไปเมื่อเราทำไปแล้ว ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดี ยกตัวอย่างกรรมไม่ดี ถ้าเราทำกรรมไม่ดีแล้วเราคิดว่าเราจะพ้นจากกรรมไม่ดีนั้น เราจะเหาะไปในอากาศ หรือว่าแล่นเรือไปในมหาสมุทร หรือว่าเข้าไปในซอกเขา ก็ไม่สามารถที่จะพ้นจากกรรมที่เรากระทำได้ กรรมนั้นจะต้องติดตามตัวเราไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง จะต้องตามทันเราแน่นอน อันนี้ก็มีเรื่องตัวอย่าง ก็ขอเล่าเรื่องตัวอย่าง ที่กล่าวไว้ในธรรมบทสักสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องภิกษุเจ็ดรูป ซึ่งติดอยู่ในถ้ำ 7 วัน 7 คืน อันนี้ก็เป็นเพราะกรรมเก่าที่กระทำไว้ในชาติก่อน ถึงได้ไปติดถ้ำอยู่ 7 วัน 7 คืน เกือบตาย เกือบเอาชีวิตไม่รอด เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มีเรื่องอยู่ว่า มีเด็กเลี้ยงโคอยู่เจ็ดคน ได้ต้อนโคไปเลี้ยงในที่ต่างๆ เมื่อต้อนโคไปเลี้ยงก็ไปเจอตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าในจอมปลวก ซึ่งจอมปลวกนั้นก็มีช่องหรือว่ามีรูอยู่เจ็ดรู เด็กทั้งเจ็ดคนก็หาใบไม้หากิ่งไม้มาอุดรูอุดช่องที่ตัวเงินตัวทองนั้นเข้าไป คิดว่าวันต่อมาวันหลังก็จะมาเปิดออก ให้มันหนีไป แต่วันต่อมาก็ได้ไปเลี้ยงโค ต้อนโคไปเลี้ยงที่อื่น ก็ลืมไม่ได้คิดถึงเลย จนเวลาล่วงไป 7 วันแล้วก็กลับมาเจอจอมปลวกที่ตัวเองปิดช่องไว้ แล้วก็คิดเห็นตัวเงินตัวทองที่ตัวเองปิดรูไว้ไม่ให้ออก ก็เลยไปช่วยกันเปิดรูออกให้ตัวเงินตัวทองออกมา ตัวเงินตัวทองนั้นอดอาหารเป็นเวลา 7 วันก็เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ก็เดินออกมาด้วยสภาพที่อิดโรย เกือบจะตาย พวกเด็กทั้งเจ็ดคนก็เลยสงสารมัน ก็เลยไม่ทำอะไรมัน ไม่ฆ่ามัน ปล่อยมันไปตามยถากรรมของมัน เด็กทั้งเจ็ดคนนั้นเมื่อตายไปแล้ว เมื่ออยู่จนครบอายุขัยเมื่อตายไปแล้ว ก็ไม่ได้ไปเกิดในนรก เพราะไม่ได้ฆ่ามัน แต่เกิดมาหลายชาติ เป็นร้อยชาติต้องถูกขังไว้ในถ้ำเป็นเวลา 7 วันทุกชาติ ชาตินี้ก็มาเกิดเป็นภิกษุ มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ออกบวชในพุทธศาสนา แล้วก็เดินทางมาจะมาเฝ้าพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน ในระหว่างทางก็ไปขอพักในวัดแห่งหนึ่ง วัดแห่งนั้นก็มีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง เขาจึงไปขอพักแล้วก็ไปพักในถ้ำนั้น ตกกลางคืนมา หินก็กลิ้งมาปิดปากถ้ำ ตื่นเช้ามาภิกษุที่เป็นเจ้าถิ่นรวมทั้งชาวบ้านก็ไม่เห็นพระทั้งเจ็ดรูปออกมาก็จึงช่วยกัน จะเปิดปากถ้ำก็เปิดไม่ได้เพราะว่าหินก้อนใหญ่มาก พยายามอยู่หลายวัน จนถึงวันที่ 7 หินก็กลิ้งออกไปเอง ภิกษุเหล่านั้นก็ออกมาจากถ้ำด้วยสภาพที่อิดโรย อดเพราะอดอาหารเป็นเวลา 7 วัน เมื่อออกจากถ้ำแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน และกราบทูลเล่าเรื่องราวให้พุทธเจ้าทรงทราบ พุทธเจ้าก็เล่าเรื่องในอดีตของท่านให้ฟังว่าในชาติที่แล้วนั้นได้เกิดเป็นเด็กเจ็ดคนไปปิดช่องไม่ให้ตัวเงินตัวทองออกจากจอมปลวกเป็นเวลา 7 วัน ผลกรรมนั้นก็ติดตามมา ชาตินี้จึงถูกขังในถ้ำ <coughs> เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน เกือบเอาชีวิตไม่รอดกลับมา อันนี้คือผลกรรมที่ทำไว้แล้วติดตามมา เรื่องที่สอง เรื่องเมียนายเรือ คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง ภิกษุพวกหนึ่งเดินทางมาเพื่อจะเฝ้าพุทธเจ้าที่วัดเชตวันเหมือนกัน ได้โดยสารทางเรือมา เมื่อโดยสารเรือมาได้สักพักเรือออกไปประมาณกลางมหาสมุทร เรือก็หยุดอยู่ไม่เคลื่อนไหวอยู่กลางมหาสมุทร คนที่อยู่ในเรือทั้งหมดก็กลัว หวาดกลัวต่อความตาย ก็คิดว่าทำไมเรือมันหยุดวิ่ง มันไม่ขยับเขยื้อน ก็คิดว่าคงจะมีคนกาลกิณี คนไม่ดีอยู่ในเรือนี้ ก็จึงเอาสลากมาจับกันว่าถ้าถูกคนไหนก็จะเป็นคนนั้นเป็นคนละกาลกิณี ก็พากันจับสลาก จับทั้งหมดทุกคนที่อยู่ในเรือ ทั้งพระที่โดยสารมา ทั้งนายเรือ ทั้งภรรยาของนายเรือ ซึ่งภรรยาของนายเรือซึ่งอยู่ในวัยกำลังหนุ่มสาว ก็จับสลากด้วย จับครั้งที่หนึ่งก็โดนเมียของนายเรือผู้เป็นหัวหน้าของเรือ จับครั้งที่สองก็โดน ก็คนอื่นคนเดียวกันจับได้อีก ครั้งที่สามก็จับได้อีก พวกลูกน้องของนายเรือก็เลยมองหน้ากัน เพราะว่าถูกสลากไปโดนเมียของเจ้านายทุกครั้ง ก็ไม่รู้จะทำยังไง นายเรือผู้เป็นหัวหน้าก็เลยคิดว่าคนทั้งหมดจะมาฉิบหายเพราะเรา เพราะเมียเราคนเดียวไม่ได้ ก็เลยบอกว่าจะทำยังไงก็ได้ จะโยนเมียเราลงไปในน้ำ ทำยังไงก็ได้ แต่อย่าให้เราเห็นเมียของเราร้องขอชีวิต หรือว่าลอยอยู่บนน้ำร้องขอชีวิต เราไม่สามารถจะดูได้ พวกลูกน้องก็เลยเอาเชือกผูกกับหม้อหรือกระอองใส่ทราย แล้วก็ผูกคอเมียของนายเรือ แล้วก็ถ่วงลงในน้ำ ก็ตายในน้ำ หลังจากเรือแล่นถึงฝั่งแล้ว ภิกษุเหล่านั้นก็ไปเฝ้าพุทธเจ้า ก็ทูลเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้พุทธเจ้าทรงทราบ พุทธเจ้าก็ตรัสว่า เมียของนายเรือนั้นชาติก่อนได้เกิดเป็นเมียของคฤหบดีคนหนึ่ง แล้วก็มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเลี้ยงไว้ ซึ่งสุนัขตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล ก็คือชาติก่อนก็เป็นอดีตสามีของนายเรือคน ของหญิงที่เป็นภรรยาของคฤหบดีนั้น มันไม่สามารถที่จะตัดความรักความผูกพันในเมียมันได้ มันไปไหนมันก็ติดตามเมียของนายคฤหบดีนั้นไปทุกที่ พวกหนุ่มๆ ก็แซว ก็พูดล้อเลียนเมียคฤหบดีคนนั้น หญิงคนนั้นก็เกิดความละอาย ก็คิดหาวิธีที่จะฆ่าสุนัขหรือว่าหมาตัวนั้น วันหนึ่งได้ ล่อมันไปเอาอาหารล่อมันไปในแม่ใกล้ๆฝั่งแม่น้ำแล้วก็เอาทรายมัดไปที่คอมันแล้วก็กลิ้งลงในแม่น้ำถ่วงลงในแม่น้ำหมาตัวนั้นหรือว่าสุนัขตัวนั้นก็เลยตายในแม่น้ำนั้น หลังจากเมียของคฤหบดีคนนี้ตายไปแล้วก็ไปตกนรกเพราะว่าฆ่าสัตว์ฆ่าสุนัข แล้วก็ไปเกิดในนรกพ้นจากนรกมาแล้วก็มาเกิด ชาติไหนชาติไหนก็โดนเขาเอาถ่วงน้ำตายทุกชาติเป็นร้อยชาติมาแล้ว อันนี้คือกรรมตามมาที่ จับสุนัขถ่วงลงในแม่น้ำมันตายแล้วก็กรรมก็ติดตามมาทำให้ตัวเองต้องถูกถ่วงน้ำตายทุกชาติเป็นร้อยชาติ เรื่องที่สาม มีอยู่กาตัวหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่งไปเที่ยวบิณฑบาตในเมือง แล้วก็ไปเห็นเหตุการณ์มีกาตัวหนึ่ง <coughs> บินมา ทางอากาศแล้วก็พอดีมีไฟไหม้บ้านของชาวบ้านอยู่ กาตัวนั้น ก็บินมา ก็มีเสวียนหญ้าที่ติดไฟแล้ว พุ่งขึ้นในอากาศ กาตัวนั้นก็เอาหัวตัวเองไปสวมเข้าในเสวียนหญ้านั้นแล้วก็ตาย ในอากาศนั้นเอง ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่แปลกก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธเจ้า ก็เล่าอดีตให้ภิกษุเหล่านั้นฟังว่า กาตัวนั้นในชาติก่อนนั้นเกิดเป็นชาวนา ก็ไถนาเอาโคไถนา ไถไปได้นิดหนึ่งโคมันก็ นอนลง ไม่ไป พอไปตีมันไล่มันไปมันก็ไปได้หน่อยหนึ่งมันก็นอนอีก ไล่ไปอีกมันก็นอนอีก ชาวนาคนนี้ก็เลยโกรธ ไม่พอใจก็จึงบอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปมึงจะได้นอนสบาย ไม่ต้องลุกขึ้นมาอีกก็เลย จับโคตัวนั้นผูกไว้แล้วก็เอาฟาง มากองท่วมหัวท่วมตัวของโคตัวนั้นแล้วก็จุดไฟเผา โคตัวนั้นก็ตายทั้งเป็น หลังจากตายจากชาตินั้นแล้วชาวนานั้นก็ไปเกิดในนรกเป็นเวลาช้านาน เกิดมาในชาตินี้ก็ถูก ถึงแม้จะเป็นกาอยู่บนฟ้า บินอยู่บนฟ้าก็ยังไม่พ้นจากกรรมที่ตัวเองกระทำ ช่วยเอาหัวตัวเองสวมเข้าไปในเสวียนหญ้าซึ่งติดไฟ แล้วก็ถูกไฟไหม้ตายในอากาศในบัดนี้แล อันนี้ก็คือเรื่องของบุญของกรรม มันหนีไม่พ้น ถ้าเราทำแล้ว ทำกรรมชั่วแล้ว เราคิดว่าจะหนีไปในอากาศก็ไม่พ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า จะแล่นเรือไปท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พ้น จะเข้าไปหลบอยู่ในซอกเขาก็ไม่พ้น ทำกรรมชั่วแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้น กรรมดีก็เหมือนกัน เราไปอยู่ที่ไหน กรรมดีนั้นก็จะตามไปให้ผลให้เรามีความสุขความเจริญ แต่ในที่นี้พูดถึงเรื่องกรรมชั่วเป็นส่วนมาก ก็ขอพูดคำกลอน เป็นคำโบราณอีสานอีกเป็นครั้งหนึ่ง <coughs> บุญบาปนี่เป็นคู่คือเงา เงานั้นไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น คันเฮาพามันเล่น พามันเต้นแล่น พามันแอะแอ่นฟ้อน เงานั้นก็แอ่นนำ คันเฮานั่งยองย่อ เงาก็นั่งลงตาม ยามเฮาเอาหลังลงนอนก็อ่อนลงนอนด้วย คันเฮาตนลงห้วยภูเขาหลายลัน คันเฮาขึ้นต้นไม้ผาล้านด่านเขา เงาก็ติดตามเกี่ยวเกาะเกี่ยวพันธนัง บ่ได้มียามเหินห่างไกลกันได้ อันนี้ฉันใดแท้ทั้งสองบุญบาป มันหากติดต่อก้นตามส่วนผู้ทำนั้นแล้ว การแสดงหรือว่าการบรรยายธรรมมาวันนี้เรื่องกรรมก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ในที่สุดแห่งการบรรยายนี้ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ พร้อมด้วยปฏิภาณ ธนสาร ธรรมสารสมบัติจงทุกๆ ท่านเทอญ